สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบอีกครั้งนะคะและสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้และฝึกอ่านสะกดคำสระอือค่ะ สระอือเป็นสระเสียงยาวจะเขียนไว้บนพยัญชนะต้น ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าสระอือมีคำว่าอะไรกันบ้างค่ะ มออือมือ ปออือนอปืน มออือดอมืด สออะสะดออือดือสะดือ หอนออะงอหนังสออือสือหนังสือ มออือมือถออือถือมือถือ มออือมือถออือถือคออือคือ ลออือลือปออือปือ จออือจือกออือกือ ตออือตือ งออืองือหออือหือ พออือพือ ผออือผือสออือสือ บออือบือดออือดือยออือนอยืนปออือนอปืนลออือนอลืน พออือนอพืน กออือนอกืน ตออือนอตืนดออือนอดืนคออือนอคืนผออือนอผืนบออือนอบืนขออือนอขืน จออือนอจืนออือนออืนทออือนอทืน ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นคำนะคะ สะดือ มือถือ หนังสือ กิ้งกือ ถือของ เด็กดื้อ กระบือ ข่าวลือ ยิงปืน ขอยืม นับถือ หูอื้อ ดื่มนม พื้นดิน ร่มรื่น มื้อเย็น ซื้อของ ยืดยาด เสื้อยืด มืดค่ำ ฝืนใจ ปลื้มใจ ซื่อสัตย์ ยืดหยุ่น ชุ่มชื่น ปืนยาว ตื่นนอน พืชผัก ผู้อื่น กลืนยา แกงจืด ตื่นเต้น หารือ ชื่อเสียง กลางคืน กลางคืน ฝืนใจ กระดานลื่น หน้ามืด สะดือ หนังสือ และได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการฝึกอ่านสระอือนะคะ คุณครูโบหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณครูโบต้องขอตัวลาไปก่อน และเรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye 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 แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ